สวัสดีค่ะ ใกล้คลอดแล้วนะ เดือนหน้าแล้วค่ะ คราวนี้ก็เลยต้องตามหานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเด็กน้อยแรกเกิด ซึ่งแบบมีความกังวลมากเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะเจอพวกตัวที่มีสารเคมีต่างๆ ใช่ไหมคะ ในท้องตลาด ก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเหมาะหรือเปล่ากับการที่จะมาโดนผิวนะคะ เด็กน้อยของเรานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลยไปสรรหามานะคะ ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เขาอ่ะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลลูกน้อยของตัวเองที่มีปัญหาเรื่องของผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ เริ่มต้นจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเจอแมลง เจอยุง เจอสิ่ง ที่เป็นแมลงต่างๆเนี่ยมันก็ดูแลยากแล้วเราก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีนะมาทาผิวนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เลยกลับไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะ เพื่อที่จะใช้พวก oil หรือว่ากลิ่นที่เป็น essential oil ค่ะในการไล่แมลงไปหรือแม้กระทั่งเอามาบำรุงผิวของเด็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะของที่จะแนะนำในวันนี้เนี่ยต้องมาจากธรรมชาติออร์แกนิกจริงๆนะคะ แล้วก็ ingredient นะไม่ใช่อ้างแค่ว่าเป็นออร์แกนิกนะ จะต้องมีออร์แกนิกคือมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุก ingredient นะคะ แล้วก็ไม่มีการใช้สารพาราเบนนะคะ ไม่มีการใช้ mineral oil นะ แล้วก็ยังจะต้องไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเลือกผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้มาเนี่ยต้องเป็นคุณแม่ที่มีความตั้งใจนะคะ ในการหาผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลผิวลูกน้อยจริงๆอย่างตัวเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่เคยไปเยี่ยมเพื่อนๆนะ ที่เห็นก็คือทุกคนตอนนี้เลี้ยงน้องด้วยการใช้แพมเพิร์สใช่ไหมคะ ก็จะมีผื่นพวกผื่นผ้าอ้อมนะคะ ขึ้นมา คราวนี้การแก้เนี่ยบางทีเราไปใช้ยาสเตียรอยด์เอามาทาในผิวเด็กอ่อนมันไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตามหาสิ อย่างผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะจัดการกับผื่นผ้าอ้อมนะคะ ตัวเนี้ยที่เห็นชื่อมันเลยอ่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ มันเป็น Organic Happy Cream นะคะ จริงๆมันก็คือตัว Nappy Cream อันนี้ก็คือไม่มีสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็เอามาใช้จัดการกับผื่นบริเวณที่อับชื้นของเด็กน้อยได้นะคะ คราวนี้เนี่ยพอเดี๋ยวจะได้ลองกันนะ ถ้าเกิดว่าได้ลองแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยจะมารีวิวให้ฟังอีกทีว่าใช้แล้ว work มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ล้างอะค่ะไม่ว่าจะล้างขวดนมสิ่งที่เด็กน้อยใช้นะคะ แล้วก็คือล้างตั้งแต่หัวจรดเท้าของตัวตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ body lotion นะ เขาก็คือว่ามีมาในรูปแบบที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือน่าใช้อ่ะ เอาตรงนะ นอกจากเรื่องของความออร์แกนิกจริงจังของผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วก็สาร แล้วก็ทุกตัวนะคะ ผ่านการทดสอบพวก Hypoallergenic Test ก็คือแบบดูแล้วว่ามีการ test ว่าไม่แพ้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าการเลือกของให้เด็กเล็กนะคะ เราคงจะไม่ใช่ไปเดิน แล้วก็ซื้อหาได้ทั่วไปนะคะ แต่ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับรองว่าใช้กับเด็กแรกเกิดได้จริงๆนะคะ ฝากไว้ตรงนี้เลยนะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปลองใช้กันดูนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นของ kindee นั่นเองนะคะ ยังไงก็ไปลองดูกันนะคะ